สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวหล้าจะพามาชมความงามของวัดภูพนมดีเด้อพี่น้องเด้อ วัดภูพนมดี หรืออีกชื่อหนึ่งที่เอิ้นว่า วัดภูหินลานก้อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ วัดภูหินลานก้อน เกิดจากเอาหินก้อนน้อยน้อยพี่น้องมาเรียงรายกันเป็นรูปแบบต่างต่าง งามบ่พี่น้อง บรรยากาศภายในวัดนี่จะร่มรื่น อากาศเย็นสบายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็จะมีผาให้ชมธรรมชาติอย่างสวยงาม บรรยากาศดีคักพี่น้อง ถ้าว่างถ้าไผว่างก็มาแวะเที่ยวชมกันได้เด้อจ้าเด้อ วัดภูพนมดีตั้งอยู่บ้านนาอุดม ตำบลหนองไฮจ้า อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญเด้อพี่น้องเด้อ สังกัดวัดธรรมยุต มีกุฏิหลายหลังที่ตั้งอยู่ตามถ้ำตามซอกหินเนาะพี่น้อง แบบเข้ากับธรรมชาติอย่างสวยงามเลยจ้า สำหรับภูพนมดีอยู่ในแนวเทือกเขาภูพาน เดิมมีชื่อว่าภูแม่หม้ายเด้อพี่น้อง แต่ก่อนน่ะเพิ่นเอิ้นชาวบ้านแถวนี้เพิ่นจะเอิ้นว่าภูแม่หม้ายจ้า ซึ่งภูแห่งนี้เต็มไปด้วยแหล่งอาหารอันสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ภูแห่งนี้แต่ก่อนน่ะจะอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้ก็หลาย เฮ็ดให้ชาวบ้านแถวโดยรอบน่ะ เพิ่นจะเข้ามาหาอาหารแล้วก็เข้ามาตัดไม้ไปเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่กลับไปได้บ่โดนก็เกิดการล้มป่วยขึ้นมา แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเนาะ เฮ็ดให้ชาวบ้านแถวนี้กลายเป็นหม้ายกันหลายอะพี่น้อง บัดนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็เลย อั่น เกิดว่าเชื่อกันว่าเกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในภูแห่งนี้เนาะ ก็เลยตั้งชื่อให้ภูแห่งนี้ว่าเป็นภูแม่หม้ายจ้า พอหลังจากนั้นก็ได้มีพระกรรมฐานได้มาปรากฏอยู่ภูแห่งนี้เนาะ ก็เพิ่นก็ได้ทราบเรื่องที่เกิดขึ้น เพิ่นก็เลยเปลี่ยนชื่อให้ภูแห่งนี้จากภูแม่หม้ายกลายเป็นภูพนมดีในเวลาต่อมาเนาะจ้าพี่น้อง หลังจากนั้นแต่ภาษาราชการเพิ่นเอิ้นว่าภูผาดีเด้อพี่น้องเด้อ ซึ่งภูพนมดีประกอบด้วย หนึ่ง ผาดี หน้าผาชมความงามตามธรรมชาติ สอง หนองจิ้งจอก สาม ผากล้วยไม้ สี่ ป้อมฝรั่งเศส ห้า ถ้ำอีเกียหรือว่าถ้ำค้างคาว หก ถ้ำปู่อังคหาสน์ เจ็ด ถ้ำแสงแก้ว แปด เจดีย์หินพันล้านก้อน เก้า เรือสำเภาราชสีห์ สิบ พระศรีรัตนไตรรัตน์ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสีขาวประดิษฐานอยู่บนริมหน้าผา ถ้าเรามองขึ้นมาจากด้านล่างก็จะเห็นพระศรีรัตนไตรรัตน์อย่างชัดเจนและสวยงาม นี่ล่ะจ้าบรรยากาศด้านใน บรรยากาศด้านบนหน้าผา เป็นจั่งใดพี่น้องงามบ่ นี่จ้าบรรยากาศอากาศดีคักเด้พี่น้องขึ้นมาด้านบนนี่ นี่จ้าพระศรีรัตนไตรรัตน์เป็นพระที่มาจากฝั่งลาวเด้อจ้าพี่น้อง นี่จ้าบรรยากาศสวยงามเลยพี่น้องผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชมความงามตามธรรมชาติ แล้วก็มาเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เด้อจ้าเด้อ บรรยากาศดีคักพี่น้องบรรยากาศร่มรื่น นี่จ้า สวยๆเลยพี่น้อง ด้านนี้จะเป็นศาลาการประเรียนเด้อพี่น้องเด้อ สร้างด้วยหินจ้ะ เห็นบ่หินเอาหินก้อนน้อยๆเรียงรายกันหลายๆ สาวหล้าเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากจ้า